สวัสดีครับ PPF DIY KIT นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับการติดตั้งนะครับไฟท้ายนะครับหลังของ MINI SE นะครับตัวไฟฟ้าใหม่ล่าสุดนะครับผมไปเริ่มกันเลย ก็ ทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ล้างไปล้างรถมาก่อนนะครับ แล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ ฉีดน้ำนะครับแชมพูไล่เก็บฝุ่นที่อยู่ที่อาจจะอยู่บนผิวของชิ้นงานออกนะครับ ฉีดน้ำผสมแชมพูเข้าไปนะครับ เอาฟิล์มมา ฉีดไปที่ด้านฟิล์มอย่างนี้นะครับ ด้านกาวของฟิล์มขออภัย แล้วก็ วางฟิล์มลงไปนะครับ ที่ชิ้นงานประมาณนี้ ชิ้นนี้ครับผมจะเริ่มจากข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะติดข้างล่างก่อน จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนเนี้ย เวลาผมวางชิ้นงานลงไปแล้วเนี่ยข้างล่างชิดแล้วนะครับ ข้างบนยังห่างนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้มีความโค้งนะครับ ต้องมีการดึงสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เข้ารูป เราจะเผื่อฟิล์มไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ดึงไปถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเข้ารูปเลยนะครับ ก็ เริ่มจากด้านล่างนะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ฉีดนี้น้ำเปล่านะครับ ฉีดน้ำเปล่านะครับ เข้าไปข้างใน นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค อ่าฮะ เนี่ยครับจัดฟิล์ม ให้ตรงขอบพอดีนะครับ รีดจากแค่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับเอาแค่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะใช้น้ำผสมแชมพูนะครับฉีดไปที่ด้านในฟิล์ม จุดอื่นๆอย่างเงี้ยครับให้เยอะๆเลยนะครับตัวฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็ ใช้น้ำเปล่านะครับฉีดบริเวณตรงนี้นะครับเท่านั้นนะครับ อ่าแล้ววางฟิล์มไป ขั้นตอนนี้จะ ยากนิดนึงนะครับก็คือเราจะดึงอย่างนี้ครับดึงขยายฟิล์มไป นะครับให้ฟิล์มยืดขยายตัวนะครับไปที่ขอบแล้วก็ อ่าเล็งนะครับที่ขอบตรงด้านตรงนิ้วโป้งผมนะครับอ่า นะครับ ดันไปปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ให้ฟิล์มไปชนขอบพอดีแล้วก็พร้อมรีดไปด้วย ดันอย่างนี้นะครับแล้วก็รีดไปด้วยอย่างนี้นะครับ ขอบอ่าตรงชิ้นงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า ก็จะสังเกตว่าบริเวณชิ้นงานจุดอื่นๆเนี่ยอย่างด้านข้างอย่างเงี้ยครับก็ พร้อมที่เข้ารูปไปละเห็นไหมครับเข้ารูปไปละเราก็แค่มารีดนะครับ เอาน้ำแชมพูบริเวณอื่นๆออกแบบนี้นะครับ ปึ๊บอ่า อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่า อย่างนี้อ่า ก็รีดออกให้หมดนะครับก็ เรียบร้อยครับจะมียากนิดเดียวนะครับก็คือตอนที่ เราดึงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เอามือกดแล้วดันฟิล์มไปนะครับ ให้ตรงนี้เข้าเข้ามุมตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยรีดตามแบบนี้นะครับวิธีทำนะฮะก็เรียบร้อยครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้ก็มีความยากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตรงที่ดันฟิล์มไปถึงตรงนี้นะครับ แต่พอดันฟิล์มไปถึงจุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเข้ารูปเลยนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ